งานของเราวันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว ฉันว่าจะไปพักสักหน่อยนะ อย่าไปวิ่งเล่นรอบๆนี้ก็แล้วกันนะโอเคไหม ลิน นายอยู่ที่นี่ และดูของฉันไปก็แล้วกันเนาะ
เข้าใจแล้วด็อกเตอร์เค ฉันมีชื่อว่าลิน ด็อกเตอร์เรียกฉันอย่างนั้นนะ ฉันก็ไม่รู้ว่าทำไมเหมือนกัน ฉันถึงมาอยู่ที่นี่ แต่บางที ฉันก็ไม่รู้ว่าทำไม ฉันถึงรู้สึกว่า มันไม่ควรจะเป็นแบบนี้กันนะ เหมือนกับว่า นี่มัน ไม่ใช่ตัวฉันจริงๆด็อกนี่คุณลืมของบางอย่างเหรอ เฮ้ ก็แค่เจ้าลูกหมานี่นะ มันควรจะมาอยู่แถวนี้งั้นเหรอ เอ๊ะ นั่นมันแฟ้มข้อมูลสำคัญนี่นะ วางมันลงนะเจ้าตัวน้อย เอ๊ะ เดี๋ยวก่อน เฮ้ย กลับมาเดี๋ยวนี้นะ ขอร้องละเอาคืนมานะ หยุดเดี๋ยวนี้เลยนะ ขอร้องละอย่าเข้ามาใกล้ฉันนะ เฮ้ เมื่อกี้มันอะไรกันน่ะ เออ มันเจ็บเหลือเกิน เอ๊ะ เจ้าลูกหมาตัวนั้นมันไปไหนแล้วนะ เอ๊ะ มันเข้ามาในนี้งั้นเหรอ เจ้าตัวน้อยออกมาเถอะนะ เดี๋ยวก่อนนะ นี่ฉันเคยมาที่นี่มาก่อนงั้นเหรอ
เฮ้เจ้ามนุษย์มานี่สิ
นี่มัน อะไรกันเนี่ย
ยินดีต้อนรับนะมนุษย์
เนี่ย นี่มัน
บ้านของโปโล ฉันยังอ่อนแอเกินไปอ่ะ
เออ นั่นมัน
เธอภูมิใจหรือเปล่าเจ้ามนุษย์
เจอ อะไรนะ่ะ
ขอบคุณที่ยืนรอฉันนะเจ้ามนุษย์
หยุดนะ เนี่ยนั่นมันพอได้แล้วฉันเป็นใครกันแล้วนายเป็นใคร ใครก็ได้ช่วยบอกฉันที เอ๊ะ นี่นาย เอาให้ฉันเหรอ โอ โล โอโล ทำไมชื่อนี้ มันถึงทำให้ฉันสบายใจกันนะ แต่ฉันก็ยังคงจำไม่ได้เลย ว่านายเป็นใครกัน เอ๋เจ้าตัวน้อย นี่นายอยากจะให้ฉันตามไปเหรอ นี่นายรู้เรื่องของฉันงั้นเหรอ เอ๋เดี๋ยวก่อนสิ ที่นี่มันอะไรกันเนี่ย ฮะ
แน่ แน่ แน่เจ้ามนุษย์ นี่เธออยากจะถูกกลืนกินงั้นเหรอ
ฉันรู้จักนายงั้นเหรอ นายคือปูโรสินะ แต่ว่าใครคือปูโรกันล่ะ หัวของฉัน
ข้างในนี้ได้
มันเจ็บเหลือเกิน
ฉันเป็นปีศาจนะ
นั่นเป็นใครกัน
นี่
แล้วใครคือปูโร
ฉัน
ทำไมกัน ถึงมีเสียงมากมายอยู่ในหัวของฉัน
ที่สร้างฉันขึ้นมาน่ะ
ทำไมกัน
เป็นผู้ชายนะ
ทำไม ถึงเป็นแบบนี้กันนะ นี่มัน เกิดอะไรขึ้นกัน เนี่ย นี่มัน เกิดอะไรขึ้นกับฉันกัน ทำไม ฉันถึงหยุดน้ำตานี้ไม่ได้กันนะ ทำไมกัน ปุโร เอ๋เดี๋ยวก่อนนี่เธอจะไปไหนกันน่ะขอร้องอ่ะรอฉันด้วยสินะ นี่นาย
เจ้ามนุษย์ทุกอย่างมันจะโอเค
เฮ้ยเอ้ยยังไม่
ฉันตัดสินใจแล้วล่ะเจ้ามนุษย์ ฉันอยากจะไปกับเธอด้วย
ฮะ โอโล ที่นี่มัน ข้างหลังประตูนี้เหมือนจะมีประตูลับด้วยนี่นะ ข้างในนี้มันมีอะไรอยู่กันเหรอ ทำไม ฉันมีลางสังหรณ์ไม่ค่อยดีเลยนะ อ้าวนะ เนี่ยฮะ
ตัวทดลองที่ล้มเหลวนี้นะคือเพื่อนของเธองั้นเหรอ
เจ้ามนุษย์ข้างในมันเกิดอะไรขึ้นน่ะ
ฉันจะจัดการเขาเป็นการส่วนตัวเองทีหลังนะ ได้โปรดอย่าเกลียดฉันเลยนะ
โอ้ใช่ จริงๆแล้ว ฉันเป็นมนุษย์นี่นะ และ นี่ก็คือ บูโร เพื่อนที่ดีที่สุดของฉัน แต่ว่า ฉันเป็นคนฆ่าเขา ทั้งหมดนี้ มันเป็นเพราะฉันเอง บูโร ฉันขอโทษนะ สำหรับหน้ากากที่พังนี้
<laughs> เขากำลังจะกลายเป็นคริสตัลที่สวยงาม
นั่นสิ หมาตัวนั้น นี่นายนะ เอ๊ะหมาตัวนั้น เฮ้ย ออกมาเดี๋ยวนี้เลยนะ
ไปกันเถอะนะมาเองลงไปด้วยหน่อย
ฉันจะเล่าพวกเราเองลงไปด้วย ฉันขอโทษฉันนี่เจ๋งจริงๆไปกันเถอะมนุษย์
มนุษย์ฉันนี่เจ๋งจริงๆลองอีกครั้งเหรอขอโทษนะ ถ้าเธออยู่ในอันตรายแล้วก็เรียกฉันได้เลยนะ แม้ว่าฉันจะอยู่ไกลแค่ไหน ฉันจะมาช่วยเธอเอง นี่มันเรื่องจริงงั้นเหรอ ฉันคิดว่าฉันต้องขอบคุณสัตว์ประหลาดซะแล้วล่ะโปโลเซอร์ไพรส์มากเลย ขอบคุณนะสำหรับการรับฟังเรื่องราวของสัตว์ประหลาดตัวนี้นะ
ในจุดจบนี้ มันอยู่ที่ไหนกันนะ ฉันพยายามตามหาความจริง มานานมากแล้วนะ เจ้าตัวน้อยไปไหนแล้วนะ เอ๊ะ นั่นมัน นี่เป็นสถานที่เดียวที่ฉันนึกออกในตอนนี้ ถ้าเกิดเจ้าตัวน้อยอยู่ที่นี่แล้วก็ ฉันไม่รู้ว่าทำไม ถ้าเกิดว่า ทุกอย่างมันเป็นแบบที่ฉันคิดแล้วก็ งั้น ฉันก็ควรจะทำ ที่นี่ น่าจะเป็นจุดเริ่มต้นของทุกสิ่งทุกอย่าง นี่มัน ไม่ใช่ที่นี่งั้นเหรอ ฮะ
นี่นายน่ะอยากจะถูกกลืนกินงั้นเหรอ
นี่นาย
ฉันรู้แล้วล่ะ มนุษย์นี่ดีจริงๆเลยนะ
บูโร บูโรนี่คือนายใช่ไหม บูโร ฉันขอโทษนะ ที่ฉันทำให้นายต้องรอนะ มีบางคนเคยบอกเอาไว้อะ ว่าพวกนายอาจจะได้เกิดร่วมกัน โชคชะตามันเป็นสิ่งที่ไม่แน่นอน และครั้งนี้ ฉันจะไม่ปล่อยนายไป อีกครั้งหนึ่ง ฉันได้อยู่กับนายอีกครั้งหนึ่ง ด้านนอกนั้นน่ะ
ผลลัพธ์นี้ มันไม่ควรจะเป็นแบบนี้นี่เนาะ เดิมทีแล้วความทรงจำ มันควรจะถูกลบไปหมดเลยไม่ใช่หรือไง
บูโรไปลุยกันเลย
ลืมมันไปจะดีกว่า ทั้งหมดนี้
<laughs>
มันโอเคแล้ว แต่นี่มัน ในจุดจบแล้ว ฉันก็อยู่ตัวคนเดียว อีกครั้งแล้วสินะ ก็นะ ฉันว่าฉันเริ่มชินกับมันแล้วล่ะ